ใช่เหรอ LK แพ้ MKK หมดรูปภาพหมดหมดรูปเลยเหรอ
มันขึ้นมันขึ้นข้างบนเหมือนเดิมนะไอเนสหลุดยัง
มามันตกอ่ะมันตกอ่ะ
เอาดีๆเอาดี
พี่ถามเวลาเขาเลยถามเวลา
ไปกลาไปกลา
รับหน่อยรับหน่อยรับหน่อย
มาขับอยู่พี่
รับพี่เราอยู่ไหนแล้วอ่ะ
ๆเอาดีๆไม่ไหวเลยเหรอเอาดีๆไม่ไหวเลยเหรอ
จับน้องมันโดนจับแล้วน้องโดนจับ
ไปกลาดนะไปกลาดนะ
ไปไปกลาดใช่ป่ะไทก้า
ใช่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 
ไม่แล้วเขาไม่ วะ
เขาประกาศแล้ว
ประกาศแล้วพี่ประกาศแล้วพี่
ประกาศแล้วพี่
อ๋อโอเค
ต้องชุบป่ะพี่ต้องชุบป่ะ
ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบนะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
เชี่ย
เดี๋ยวรอมารีรีเมคเวลา
ใช่ทำไมแล้วทำไมรูปเกมเป็นอย่างเงี้ยผมอยากดูอ่ะเดี๋ยวไปดูมุมมองชักนมมัน
เราไม่นี่มามา
โดนได้ไง ขออนุญาต recap นะขออนุญาต recap นะ ขออนุญาต recap นะ ขออนุญาต recap นะครับ
ปืนถือปืนนะใครปืนถือปืน
LK แพ้สอง fight เลยเหรอ เชี่ย MK มันมาแรงขนาดเลยเหรอวะ
เฮ้ยแพ้กันเยอะเฮ้ยแพ้กันเยอะเพื่อน นะครับนะครับ
MK ทรงดีจังวะ
ตัดปืนพี่มาแพ้กันตรงกลางดิ
ปืนปืนดังขึ้นไปเลยปืนเราอ่ะปืนออนฟู
ปืนในปั๊มมันเยอะปืนในปั๊มมันเยอะปืนในปั๊มเยอะปืนในปั๊มเยอะมาก
วนวนได้ทั่วนะปืนเราอ่ะ
เราเล่นกันเป็นโซน
MK ทรงดีจังวะ
ปิดทีละคันได้ไหมปืนเราอ่ะ
บ้านเราอ่ะเรื่องโซนหลังบ้านเรา
เอาไอ้ไอ้รถโลได้ป่ะพี่รถโลกับกับชมพู
พี่พี่หลงมาปาปิดทีละคันได้ไหมพี่ปิดได้นะ
เชี่ย MK ทรงดีเกิน ไฟแข่งแต่อุ้มไม่เออใช่ MK เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
บุเล่กับบุเล่พอแล้วไม่ ไม่ปืนแล้วไม่ปืนไม่ปืนแล้วไม่ปืนแล้วอย่าติดล้ม
ตกตกบอสข้างหลังบอสบอส
ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนอาวุธเลย
แล้วทำไม LK เล่นเปลี่ยนอาวุธอ่ะ
เพื่อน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 
แล้วทำไม LK เล่นเปลี่ยนอาวุธอ่ะ
มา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 ตลอดเพื่อน
โอ้โห สวยสวยชวนไปชวนไป
ไปหลังบ้านหรอนะวางอีพีหนึ่งลูกนะ
มันมันมันเล่นสบายไปแล้ว
เออวางวางให้หนึ่งลูก
แล้วทำไม LK ไม่เล่นปืนอ่ะ
เอาต่อไปไหน
พี่วางอีพีระวังนะพี่มา
มามาเพื่อนมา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 
เกิดนะเกิดนะเกิดนะ
ไอ้ฝั่งขวามีแบงค์อะไรนะ
เอาเพื่อนก่อนพี่หมูพี่หมูเอาเพื่อนก่อนพี่หมู
อยากแพ้ว่ะเฮียอยากแพ้ว่ะจัดหน่อยได้ป่ะอยากแพ้ว่ะเฮียอยากแพ้ว่ะสัตว์ อยากแพ้เว้ยจัดให้กูทีว่าไอ้พี่เก้ เอาสวยอีโมกันเองสวยดิ เอ้ยกูตายกูตายเออ
เอาเพื่อนดิเอาเพื่อนดิเอาเพื่อนดิ
มามามันจะคืนแล้วจะคืนแล้ว
มาเลยมาเรื่อยมาเรื่อย
เอ้ยอยากแพ้เว้ยจัดหน่อยดิว่าไอ้พี่เคเฮียอยากแพ้ว่ะไม่ได้แพ้มานานแล้วไอ้สัส จัดให้กูหน่อยได้ป่ะ
เอาเกลเพื่อนด้วยเอาเกลเพื่อนด้วย
โฟกัสโฟกัส
อยากแพ้เว้ยเอาศพไปดิศพไปดิศพไปดิ
ไปต่อไปต่อไปต่อ
เล่นมีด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 
อยาก
ตอนแรกก็เหมือนจะกลืนนะ
เคจัดให้กูหน่อยดิ ยิงไม่หยุดเลยเนาะ
จาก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 ด้านหลังเลยจากด้านหลังเลยด้านหลังเลยการ
ตอนแรก LK มันกลืนแล้วนะ
หลังบ้านอะไร
มันชุบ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 หลังบ้านมันชุบ
จากไอ้
อยากแพ้เว้ยเฮีย
มาปิดปืนหลังบ้านเลยการสอบหลัง
กินไฟกูหน่อยได้ปะน้องกูดิงกัง
กลับบ้านกลับมาเส้นแรกเลย
พี่หลงเรียกได้นะพี่พี่หลงถ้าเกิดซุน
บ้านกลับบ้าน
เอามึงเพื่อนก่อนว่ามีดเลย
เอาเอาเพื่อนหน่อยไปกลางไปกลางเอาเพื่อนหน่อยสอง
เพื่อนหน่อยไอ้สี่แปดขามา
กำลังเอากำลังเอากำลังกำลังลงไป
เบ็ดมีดเลยกลับบ้านเบ็ดมีดกลับบ้านเบ็ดมีด
เบียดไปกลางหน่อยปืนเบียดไป
กลับมาเล่นมาเส้นแรกเลยกลับบ้านเบ็ดมีด
ทิ้งศพบอสทิ้งศพ
กูจุบแล้วกูจุบแล้วกูจุบแล้วยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
เท่าที่ผมดูเนี่ย ภาพแรกที่ผมเห็นนะ ผมว่าคิดว่า LK มันกลืนนะ
เกิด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 แล้วกลับบ้านนะเกิดแล้วกลับบ้าน
เอาเกกลับบ้านเอาเกกลับบ้านเอาเกกลับบ้าน
กลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านมาบอกให้กลับ
เฮ้ยโจโจลองโจโจโจ
เฮ้ยเฮ้ยดันไม่ได้ดันไม่ได้
ควายพี่หลังบ้านเราหลังบ้านเราควายพี่
แอบคุยเลยวะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมโนชนะไปเหี้ยแล้วดีใจคุยอะไร
แล้วเคยเล่น
กินดิมึงกินมึงกินดิ
ไม่เคยชนะ
มึงกินดิ
ไม่เคยชนะแล้วมึงดีใจอะไรไอ้เหี้ย
กินดิกินดิเออ
ไอ้เหี้ยไอ้ตัวแหมไอ้เหี้ยโอเคกลับบ้าน
กลับบ้านเปลี่ยนมีดไฟกลางไม่กลับอ่ะเพื่อนกลับมา
ก็ MKK เกิดหลังบ้านหมดแล้วเนี่ย MKK เกิดหมดแล้วเนี่ย
กลับบ้านเปลี่ยนมีดเรียกแพทย์ง่ายๆเลยเพื่อน
ต้องมันเยอะมาก
เฮ้ยฟังกูส่วนส้มมันรถสองคัน
เดี๋ยวนะ
เลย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 มากลับมาเล่นบ้านกลับมาเล่นบ้านทั้งหมดโอเคกลับมาเล่นบ้านทั้งหมดกลับมาเล่นบ้านทั้งหมด
ว้าว
เฮ้ยเอาศพถือศพออกด้วยถือศพออกด้วยโอเค
ปืนปืนอยู่หลังบ้านนะปืนปืนหลังบ้าน
อยู่เพื่อน
ศพลึกดึงศพลึกดึงศพลึก
ไหวอยู่ไหวอยู่
ก็มันดันมาแล้วมันดันมาแล้วมันดันมาแล้ว
เฮ้ยอย่าโดนอย่าโดนดึงศพลึกเลยดึงศพลึกเลยลึกเลย
เฮ้ยเชี่ยไฟกลางเบรกไฟกลางหน่อย
สองอ่ะสิบสองอ่ะ
ไอ้ดึงดึงศพเลยดึงศพเลยดึงมันดึงมาลึกๆดึงมาลึกๆปกติเล่นปกติเลยเล่นปกติเลยเปลี่ยนมีดจับมึงจับมึงจับแท็กลิมิเต็ดหน่อยสีดำ
ยิงเบรกไฟกลางเยอะมันจะ
กูจำกูจำกูจำ
เนี่ยเริ่มโดนกักศพแล้วเริ่มโดนกักศพแล้ว
เอาศพออก
กลับบ้านเปลี่ยนมีด
มันชุบเร็วมันชุบ
ฮัลโหลส่วนส่วนน้องขวา
โว้วให้ตัวละเม็ดพวก
เออไม่ไม่รีบไม่รีบ
คือเราเพื่อนคือเราแค่ปิดตัวชุบไม่ได้
เออกลับบ้านเปลี่ยนมีดแค่นั้นบอ
แต่เวลาฮีโร่
take สองอ่ะ take สองชุบไม่ได้นะ take สองชุบไม่ได้ครับ take สองอะ take สองชุบไม่ได้ take สองชุบไม่ได้ถ้าเกิดว่าประกาศ take สองไปแล้วปล่อยศพแล้วนะ ถ้าประกาศไปแล้วชุบไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าไล่ไล่หลังมายังยังไล่ไม่หลุดอ่ะ ยังไล่ไม่หลุดอ่ะชุบได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าไอ้นี่ชุบไม่ได้ครับ
เฮ้ยฟาร์มกักสองกลุ่มสามเพื่อนช่วยกู กลุ่มสามมาเพื่อน แท็กมือจะดำหลังบ้านเรา
เฮ้ย headshot
ลั่นว่ะลั่นว่ะ ชักนมลั่นจัดว่ะ
ทุ่งทุ่งฝั่งขวา
เฮ้ย headshot
มันลั่นนะเนี่ยมันลั่นนะเนี่ย
ลั่นไปพี่ลั่นไปพี่ชายวู้
ไปนานจังวะ
เฮ้ยเอ้ย ยิงปืนมันหน่อยยิงปืนมันหน่อย ไปยิงหลังหน่อยหลังกูโดนซ้ำกูโดนซ้ำข้างหลังปืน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  สวยเต็มบบไปดิผู้
สวยหลัง
ตรงนี้ไม่ค่อยดีว่ะเยอะแปลกๆไปดีกว่า เออ
หลังบ้านหน่อยไม่มีคนซ้ำเพื่อน
หยิบเพื่อนหน่อยหยิบเพื่อนหน่อยหยิบเพื่อนหน่อย
ไม่มีคนซ้ำหลังบ้าน
จีดิ
ปืนปืนมีปืน
จีดิเอาไปดึงหัว
เฮ้ย ไอ้ชักมันลั่นว่ะ
ตามศพกูสามเฮ้ยมันมันชุบผู้หญิงถือชุบ
หัวแข็งจัดว่ะ
จีดิเอาไปดึงหัว
ลั่นจังวะ
เอาศพไปดิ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 
ไปบอสบอสแล้วไปบอสแล้วไป
มันมันชุบอะไรกี่รอบ
เฮ้ยตายตายเพื่อนตายเพื่อนตายเห็นปะ ยิงยิงเบรกหน่อยยิงยิงเบรกหน่อย
กลับบ้านกลับบ้านมาแบบนี้
ถ้ามันไล่ใช่ ไม่ไม่ถ้าเกิดว่าไล่ไล่หลังมา ชุบได้แต่ถ้าเกิดว่า ประกาศ take สองแล้วเราขับรถมากาลาดเราจอดแล้วเราก็ stop เวลาศพแล้วอะ คือเราหยุดเวลากับศพไปแล้วอะมันอยู่ที่เราหยุดเวลาศพตอนไหนถ้าเกิดว่าเราหยุดเวลาศพตอนเราประกาศเลยอะ เราก็ถามศพเลยว่าเหลือกี่นาทีศพบอกว่าเหลือยี่สิบนาทีเราก็หยุดตั้งแต่ตอนนั้น แล้วขับไปกาลาดได้เลย
ว้าวไปหนึ่งหัว
โดนกูดิเด็กสาว
จากดักที่เก็บรุดผมว่าไม่ไม่ได้นะ มันต้องไล่หลังมาครับมันต้องไล่หลังมามันมันต้องไล่หลังมา ต้องไล่หลังมาถึงชุบได้เพราะว่า ต้องอยู่ที่คนอุ้มด้วยว่าเขาจะแบบไอ้นี่เปล่า เขาจะ เขาจะหยุดเวลาศพตอนไหนถ้าสมมติผมผมสมมติผมอุ้มชักนมอยู่ประกาศ take สองแล้วว่าเอ้ย take สองได้เก็บรถได้ผมบอก ศพเหลือกี่นาทีครับเขาบอกเหลือยี่สิบผม stop ตั้งแต่บนเขาเลยแล้วผมก็ขับเข้าเมืองมาถ้าผมเจอ LK ผมบอกเว้ย take สองแล้วผมหยุดเวลาศพแล้ว เนี่ยครับเนี่ยได้
หมดป้าหมดป้าหมดป้า ไปช่วยไปดิช่วยช่วยดิช่วยไปดิอะไรอะไรดีใจอะไรดีใจอะไรเอ้ยกินการอะไรเอ้ยพี่รุ่น กินการอะไรกินการอะไรพี่รุ่น กินการอะไรสัตว์กินการออกออกเดี๋ยวนึงกินการอะไรวะ
ปืนเรามาแคมป์หลังบ้านเลย
ได้ได้เดี๋ยวกูเอาตัวนี้ก่อน
เพื่อนกลับบ้านน่ะ
กินการอะไรล่ะน้อง
ลั่นว่ะ
ไหวกับพี่กูป้าเฮ้ยเกิดเหรอมึงเกิดเหรอมานี่ดิมามามา
แทงในกาลาดแทงใน
กูเพื่อนเราซ้ำ
มาดิเอาอุ้ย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 โดนยิงเบรกอุ้ยจะโชว์หน่อยโดนยิงเบรกเออ ว้าว
หลังบ้านช่วยหลังบ้านหน่อยครับ
ว้าว หมุน
มันอยู่ที่ที่ที่การเล่นอะผมไม่รู้ว่า MKK ถ้ามัน ถ้ามันมึนมันก็โดนไหนโดนตอนไหนวะเนี่ย
มีห่อบ้าง
อ้าว
วนไฟดี
บอลเลย ดวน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 
ๆไอ้กร ไอ้คไฟน่าจะซ้ำไอ้เหี้ยไม่
โดนเหรอหมด
เองแล้วนะ
เรียบร้อยโดน ดูไฟไม่ออกเลยว่ะไฟมันไฟนานเกินไปว่ะไม่ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรเดียถ้าจะเรียกว่า L L A L K ประมาทก็เป็นไปได้อะ L K ประมาทครับจริงๆไฟอะยังยังไงก็เกินยังไง L K ก็เกินครับผม L K อะเล่นเล่นได้ดีมามานานมาก L L K ก็อาจจะประมาทก็ได้ ไปว่าเขาก็ไม่ได้นะผมว่า L K เกินจริงตอนแรกเห็นได้ชัด เนี่ยเกินเกินมาตลอดเลยดูดูจากถ้าดูมุมมองพี่นนท์น่ะจะรู้เลยเพราะพี่นนท์เขาเล่นแบบว่า เล่นสบายเลยเล่นแบบชิลเลยแต่คือจังหวะจะโดนกลืนคือเหมือนชุบออป่ะถ้ามีชุบออเกมพลิกเหมือนกันนะเนี่ยจังหวะเนี้ยเนี่ยจังหวะเนี้ย จังหวะนี้เริ่มเริ่มโดนแล้วเนี่ยจังหวะนี้เริ่มโดนละจังหวะนี้เริ่มโดนละ เนี่ยได้เริ่มโดนละ เริ่มโดนแล้วนะ
อย่าเพิ่งถอดใจเชื่อกูรีได้กลับมากู กลับมากูแล้วเพื่อนเราหน่อยเว้ยมึงมาเล่นหลังบ้านมาเล่นหลังบ้าน ไม่แค่ เพื่อนหนึ่งคนมาวนหลังบ้านหน่อย
ล้มล้มล้ม
เพื่อนหนึ่งคนมาวนหลังบ้านดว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 น
เพื่อนโดนจับเลยเพื่อนโดนน้ำมันหน้าปั๊มเพื่อน
กูรีได้หมดห้าศพกูรีได้หมดห้าศพ
MK มัน fight แบบอย่างกับ training อ่ะมัน fight อย่างมัน fight อย่างกับ training อ่ะมัน fight นานเกิน MK ก็ fight แบบ นะ
ใจเย็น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 
ผมว่าพี่นนท์เขาเขาเล่นชิวๆไง
กลางถนนกลางถนนพี่ต่ออยู่
เพราะถ้าเกิดเพราะถ้าเกิด LK มันจริงจังมันก็คงแบบไม่ไม่ปล่อยจังหวะมันมันจะแบบเม้มเลยอะถ้ามันจริงจังนะ มันทำมันทำทุกวิถีทางอ่ะมันจะทำทุกทางเพื่อชนะ จากใจคนที่ตีกันมาแล้วไม่รู้ตั้งกี่รอบรู้รู้รู้แล้ว อันนี้ผมว่าสุดท้ายเกมจบยังไงเนี่ย ผมมองว่า MKK ลากเอ๋อน้อยสำหรับผมนะ MKK ลากไม่ค่อยเก่ง MKK น่าจะลากเอ๋อน้อย
อ๋อชุบอสองอันใช่ไหมไม่แปลกหรอกทางนั้นอะไม่แปลกหรอกที่เราจะกัน